มาเด้มาเด้ มาเด้พี่ดวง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  โอ้โห สวยอยู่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  สวยอยู่พี่ดวงพี่ดวงพี่ดวงครับ ว้าว โคตรสวยอะครับทุกคนโอ้โห ดูความอลังการนั่นสิ โอ้เท่จัดเลยนะครับ อาสุนะจังจ๋า อาสุนะจังโดนแบนก็รู้อยู่หรอกว่า buff มาโหดขึ้นเยอะแต่มึงแบนเลยเหรอคนที่แบนคนสุดท้ายคนที่ห้าฝั่งตรงข้ามโคตรฮามึงฮามากใช่ไหมไอคนที่ห้าฝั่งตรงข้ามตานี้มันต้องตาย อย่างน้อย สิบ ตัวและมันจะต้องตายด้วยน้ำมือของฟลอเรนติโน่ผม อุนตาหงิดเจอกันคิกแนกแล้วนายจะเสียใจที่แบนอสุนะจังของพี่อุตส่าห์เพิ่งสุ่มมาไอ้ ตุ๊กตีเตาถ่านเดี๋ยวมึงได้กลายเป็นเตาถ่านแน่ มาครับทุกคน เราจะแล่ด้วงให้เป็นชิ้นๆฟลอเรนติโน่ผมโหดมากครับตอนนี้ได้วิชามาจากรีมิกนะครับรีมิก channel จากที่ปกติเล่นไก่พอรีมิกมาสอนเท่านั้นแหละรู้สึกไก่ลง ว่าไงด้วงว่าไงว่าไงเลือดมันร้อนเลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้องอย่าห้ามพี่ไอ้น้องเป็นยังไงเป็นยังไงข้อหามาแบนตัวผมก็เจ็บตัวไปนะ ลิกเตอร์มาแล้วมึงงัดหน้ากูแน่ สวัสดีลิกเตอร์อูเยอูเยอูเยใจเย็นมึงเวลสองใจเย็นโอ้โหกูเกือบตายเลยคุ้มมากเลยครับพี่น้องโคตรคุ้มหมันไส้รวนๆนะฮะนี่ฮะให้ข้อมูลเพื่อนครับเพื่อนไม่ได้ดู map จบล่างเดินไปเลนกลางอย่างปลอดภัยเพราะว่าดวงจบล่างสวัสดี สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยมาเยอะจังจะมางัดหน้าพี่สินะ อุ้ยอุ้ยเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ยทำไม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 มีอะไรมากเปล่ามีอะไรมากเปล่าปึ๊บปึ๊บโอเคต่างหนีต่างคนต่างหนี เจ็บคู่ไปดิเจ็บคู่ไปดิ
お前はもう死んでいる。
มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าห้าวมากเหรอห้าวมากเหรอลิกเตอร์แตกไปดิไอ้ด้วงมึงรอก่อนมึงไล่ต่อไปเป็นยังไงเหรอครับ solo queue อะไรไอ้ด้วงมึงรอก่อนมึงใจเย็นๆรอแป๊บเดี๋ยวถึงคิวของเองแล้วไม่นานเกินรออันนี้ก็สั่งสอนลิกเตอร์ไปก่อนละกันบางอาจมายืนเลนชนกับกายหงิดอะครับก็โดนฟลอเรนติโน่กายหงิด solo queue ไปนะน้องเฮียมาทันพอดีสองตัว ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ อ้าวเพื่อนแตกเพื่อนแตกเฮ้ยด้วงด้วงด้วงเฮ้ยด้วงเฮ้ยไม่ไหวแล้วทุกคนมานี่สิสวยด้วงมึงบังอาจมึงบังอาจมากนะมึงบังอาจมากนะที่มาแย่งตัวกูที่มาแย่งตัวกูที่มาแย่งตัวกูขาป้อมไปดีขาป้อมไปดีไม่สนใจหรอกขอแค่ได้คิวเองสวยสวยค่าที่มันได้หมดป่าไม่อยู่ป่าไม่อยู่ออกแต่ของ damage นะครับพอดีต้องการเชือดด้วงด้วงจ๋า อยู่ไหนจ๊ะ ด้วงจ๋า ฟาร์มอยู่เหรอจ๊ะอีพี่ด้วงเราไปไหนแล้ววะพี่ด้วงหายพี่ด้วงหายพี่ด้วงอยู่ล่างพี่ด้วงอยู่ล่าง เฮ้ยพี่ด้วง shutdown ใจเย็นก่อนดีกว่ามัวแต่หาพี่ด้วง ฟาร์มก่อน ตัดคลิปป่าพี่ด้วง สวัสดีคลิป อยากโดนลิกเตอร์งัดจังเลยว่ะ คลิปบนเข้าแล้วนะลิกเตอร์ เฮ้ยกลางบกได้กลางบกได้ เข้าเลยเข้าเลย ไป flicker แบบพี่ด้วง flicker แบบพี่ด้วงเอาแต่ดอกพี่ทางไม่เป็นไรฮะตายอยู่ดีพี่ด้วง <laughs> การกด auto ดอกของฟอร์เรนนี่มันห่างจริงเลยนะสำหรับผมแต่ไม่เป็นไรฮะพี่ด้วงตายเป้าหมายของเราสำเร็จแถมเพื่อเราได้ฆ่าหมดทั้งทีมอะครับ จัดมันเยอะๆพี่ด้วงจ๋าพี่ด้วงจ๋าแบนอาซึนะจังของเขาทำไมพี่ด้วง พี่ด้วงอยู่ใส่จ้าพี่ด้วงไปบนแล้วระวังนะเพื่อนๆพี่ด้วงผมมาแล้วโอ้พี่ด้วงตายสวยเพื่อนสวยเอาเอาตัวอื่นต่อข้อหาอยู่ทีมเดียวกับพี่ด้วงแอคแท็ก กูเลือดเต็มใส่มันใส่มัน ใส่มันครับ ใส่มันครับ ใส่มันครับไปก่อนเลยหนึ่งตัวตัวต่อไปลำยับลำยับไอ้กูดอกไปไหนเนี่ยตีสดเลยละกันตีสดเลยละกันตีสดเลยละกันดอกไม่โดนแต่ไล่ตบเอาละกัน โอ้โห ดอกบักดอกบัก ดอกบักแล้วไง คือว่าเรามีไม่บักปับปับ ปับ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  ปับปับแตกให้หมดเน้นตีสดว่าไงพี่ด้วงบินมาทำไมจ๊ะบินมาทำไมจ๊ะเฮ้ยดอกอ้า พี่ด้วงพี่ด้วง double kill ไปดิ step รำมั่วของพี่ดอกไม่โดนแต่ก็หกสองนะจ๊ะพี่ด้วงสี่ศพแล้วพี่ด้วงสี่ศพแล้ว เออพี่ด้วงจ๋าเดี๋ยวพี่ด้วงคงต้องกลับมาตีเรสใช่ไหมผมกำลังไปหานะพี่ด้วงพี่ด้วงน่าจะต้องมาแท็กคลิปกลางแน่นอนเลยทุกคนผมเตรียมใส่พี่ด้วงเลยครับ เฮ้ย เฮ้ยพี่ด้วงเฮ้ยเพื่อนมันซ้อนเยอะใจเย็นกายหงิดใจเย็นรู้ว่าด้วงมันน่ากินแต่ต้องอดใจไว้ก่อน เอา carry ก่อนก็ได้เพื่อน พี่ด้วง พี่ด้วงพี่ด้วง พี่ด้วงโอ้โหพี่ด้วงหนีไปได้ มาเด้มาเด้ มาเด้พี่ด้วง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  คิวนี้เพื่อเธอคนเดียวพี่ด้วงแตกห้าตัวไปดิครับนี่ขนาดผมเล่น offlane ผมก็น่าจะสามารถทำให้ด้วงแตกสิบเพราะความหมั่นไส้ของผมได้เลยนะครับเนี่ยเป็นยังไงล่ะพี่ด้วงพี่ด้วงแข็งสวยเออ สวยฮายาเตะกับเตียวเซียนสวยต่อเลยต่อเลย อ่ะลำลำมีคนลำมีคนบิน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 แตกหมดครับผมลิกเตอร์ว่าไงลิกเตอร์อยากจะโดนงัดว่ะลิกเตอร์ มาได้ลิก เอ้ยดอกไม่โดนโอ้เพื่อนแตกเลย แย่แล้ว ตายซะเอลิกเตอร์ ตายสวย ยังมั่วทรงเหมือนเดิมนะฮะการเล่นฟลอเรนติโน่ของผมออกดาบแดงเลยครับอยากเชือดพี่ด้วงเฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ อยู่ไหนวะ เหมือนจะมีคน ulti ฟรีแต่ไม่เป็นไรโหลดไวไปหาพี่ด้วงกันเถอะฉันจะตามติดแกพี่ด้วง พี่ด้วงจ๋าพี่ด้วงจ๋าพี่ด้วงจ๋าดอกไม่โดนดอกไม่โดนแต่มึงต้องตายกูนี่แหละตายสวยให้เตะเออกี่ตัวแล้วเจ็ดตัวคือไอ้มิกมันก็สอนผมเว้ยว่าตอนปาดอกเนี่ยเราต้องกด auto skill หนึ่งแล้วก็ปล่อยมือทางด้านซ้ายพอผมปล่อยนิ้วซ้ายปุ๊บผมก็ยืนเอออะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ทางจริงนะครับฟลอเรนติโนเฮ้ยด้วงขอด้วงอีกสามศพขอด้วงอีกสามศพขอด้วงตายสิบเฮ้ยพี่ด้วงอย่าให้พี่ด้วงเขมือบมานี่หนีมาเร็วสวย โอ้โห สวยอยู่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  สวยอยู่พี่ดวงพี่ดวงพี่ดวงครับพี่ดวงครับไปไปไหนอะพี่ดวง passive ที่คีไปกูตายกูตายกูตายโอ้โหเอ้ยหนีเก่งจังวะไอ้ดวงเฮ้ยไหนกิจงานบอกโอเมก้าโกงทำไมไอ้นี่มันศูนย์สี่ห้าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาหารของผมอยู่รถด่วนมากๆเลย แมลงทอดของพรี สวยครับสวยครับจะเตะ solo queue สวยครับ พี่ด้วงอยู่ล่างว่ะพี่ด้วงตายสวยโอเคพี่ด้วงตายแปะด้วยน้ำมือคนอื่น เฮ้ยโอเมก้า ป้อมตีไม่เข้าเลย จบแล้วนะเนี่ยเฮ้ยไม่จบเฮ้ย เนี่ยมันดอกไปอีกทางนึงอีกแล้วอ่ะไอ้ ฟอเรนติโง่ฟอเรนติโน่มาอยู่ในมือกูก็กลายเป็นฟอเรนติโง่รอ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 พี่ด้วงเกิดรอพี่ด้วงเกิดพี่ด้วงคลิปบนพี่ด้วง เฮ้ย มึงก็ได้วะมึงก็ได้วะอุ้ยหายเลย <laughs> ไม่ได้อยากได้เองเลยนะซาต้าอยากได้พี่ด้วง สวัสดีไอ้นี่ก็หมั่นไส้เหมือนกันไอ้นี่ผมก็หมั่นไส้เหมือนกันทุกคนหมั่นไส้เหมือนกันหมั่นไส้เหมือนกันพี่ด้วงอยู่ซ้ายพี่ด้วงอยู่ซ้ายพี่ด้วงอยู่ซ้ายเอาโอ้โหอุตส่าห์ flicker มาอย่างเท แต่เหมือนจะไม่เท ช่วยกูด้วยเพื่อนๆช่วยกูด้วย โอเค ขอบคุณป้อมล่างมึงระเบิดแล้ว โอเมก้าพี่สายแยกดัน แต่เหมือนจะไม่ได้ป้อม เฮ้ยจัดมัน เอ้ยรถด่วนโดนโทนกูไปดีเก้าตัวแล้วทุกคนไม่รู้ว่าตายด้วยน้ำมือเราไปกี่ตัวนะฮะแต่ขอแค่มันตายสิบผมก็สุขใจแล้ว ด้วงตัวที่สิบต้องกลายเป็นรถด่วนด้วยน้ำมือของผมไอ้แมลงทอดเอ๋ยผมรู้สึกว่าผมบางมากเลยนะฮะ ของเวทสักหน่อยละกันแค่นี้ก็แรงจัดแล้วซาต้าถึงกับตัวขาดในเซียววิด้วงเกิดแล้ว ร่างใจเย็นเพื่อนออกมาก่อน พี่ดวงพี่ดวงกูมาหามึงแล้วพี่ดวงนี่ไงล่ะตัวที่สิบตายด้วยน้ำมือของผมดอกไม้นี่ต้องเล็งนะฮะกด auto ไม่เคยโดนเลย มันบินมาแล้วสวัสดีซาต้าลาก่อนกูเนี่ยลาก่อนเฮ้ยโอ้โหเดินมาโดนเทลยิง โอเค พอใจแล้วทุกคนด้วงสิบตัวแล้ว ทีมมันเหลือสองฝากด้วยโทนยิงมันเออด้วง วันหลังถ้าพี่จะรีวิวหรือจะเล่นตัวอะไรอ่ะห้ามแบน ตัวที่พี่จะเล่นเด็ดขาดเข้าใจไหมไม่งั้นนี่ก็จะเป็นจุดจบของเองป่าตายสิบ โหดจริงๆฟลอเรนติโน่ของผม วู้ขนาดดอกมัวซัวยังได้อันดับสองเลยนะครับเหลือเชื่อก็จบไปด้วยสกอร์ค่าสิบสองตายเจ็ดตัวเลยนะฮะที่ตายเจ็ดตัวเนี่ยเพราะแบบเลือดมันร้อนจะเข้าไปหาด้วงอย่างเดียวเลยนะครับส่วนไอ้ด้วงก็ <laughs> คะแนน เอ็ม วี พี อันดับห้าไปนะฟลอเรนติโน่ของผมก็ยังมั่วทรงเหมือนเดิมเลยนะฮะไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขอตัวไปรีวิวอาซึนะต่อนะครับคลิปนี้น่าจะลงหลังอาซึนะนะฮะจัดไอ้ด้วงให้แตกสิบตัวด้วยฟลอเรนติโน่แต่เพื่อนล่อไปครึ่งหนึ่ง